การเฉลิมฉลองพัชราภิเษกหรือวาระครบรอบ หกสิบ ปีการครองราชย์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเป็นเวลา สี่ วัน ตามที่ทางการอังกฤษกำหนดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยเริ่มจากการยิงสลุดหลวง สี่สิบเอ็ด นัดของกรมทหารปืนใหญ่ม้ารักษาพระองค์ในกรุงลอนดอน และในจุดอื่นก็มีการยิงสลุดเช่นกันนะคะ เช่น บริเวณใกล้กับสะพานทาวเวอร์บริดจ์และพระราชวังวินเซอร์ สำหรับพระราชกรณียกิจแรกนะคะที่สมเด็จพระราชินีทรงประกอบในการเฉลิมฉลองวาระพิเศษนี้ก็คือการเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแข่งขันม้า เอปซัมเดอร์บี้นะคะซึ่งก็เป็นการแข่งขันม้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษ ส่วนชาวอังกฤษที่ขณะนี้อาศัยอยู่ในต่างประเทศก็จัดงานเลี้ยงเพื่อเฉลิมฉลองพัชราภิเษกเช่นกันที่เมืองมงเลโอนแมกโนแยกประเทศฝรั่งเศส ชาวอังกฤษหลายพันคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้และเมืองใกล้เคียงก็พร้อมใจกันจัดงานเฉลิมฉลองพัชราภิเษกด้วยการตกแต่งสถานที่ด้วยสิ่งของที่บ่งบอกถึงความเป็นอังกฤษ ผู้ที่เข้าร่วมงานส่วนใหญ่ต่างเห็นตรงกันนะคะว่ากิจกรรมนี้นอกจากจะเป็นการร่วมฉลองวาระสำคัญของสมเด็จพระราชินีนาถแห่งอังกฤษแล้วยังเป็นโอกาสพิเศษที่พวกเขาได้ร่วมกันใช้ชีวิตแบบคนอังกฤษในต่างประเทศที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาสายการบินเวอร์จินแอตแลนติกก็ได้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองพัชราภิเษกเช่นกันค่ะโดยได้ตกแต่งจัตุรัสยูเนียนด้วยธงชาติยูเนียนแจ็คของอังกฤษเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนอกจากนี้ยังได้จัดการแข่งขันชิงรางวัลเป็นตั๋วเครื่องบินฟรีอีกด้วย
Daphne's making faces.
สำหรับ กิจกรรมเฉลิมฉลองในกรุงลอนดอน
It's a value tablet.
ประเทศอังกฤษที่จะมีขึ้นในวันนี้ก็คือการปล่อยขบวน
She's going in for the kill.
เรือจำนวน
My God, she's brilliant.
หนึ่งพันลำนะคะที่ถูก ส่งมาจากทั่วโลกในแม่น้ำเทมส์โดยสมเด็จพระราชินีและดยุคแห่งเอดา
No, you, no, you can't hear it. I can.
เอดินบาระพระสวามีก็จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรขบวนเรือด้วยในงานนี้ก็คาดว่านะคะจะมีประชาชนเข้าร่วมชมถึงหนึ่งล้านคนเลยทีเดียวค่ะ